อย่านะมึง กูยิงนะ อย่านะมึง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมปอง Lonely Dogg นะครับ และคลิปนี้เราก็อยู่กันใน เกม DEPPART ป่ะอ่านผิดอ่านถูกไม่รู้นะครับขออภัยด้วย Prototype นะครับเกมนี้เป็นเกมแนว Shooting Horror นะครับซึ่งเกมนี้มันไม่มีเรื่องย่ออะไรเลยมีอยู่บอกอยู่อย่างเดียวก็คือว่าศัตรูสามารถสังหารเราได้ภายใน one hit เดียวนะครับน่ากลัวมากก็คือสมมติถ้าเรายิงไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็จะโดนมันฆ่าเลยอะไรเงี้ยน่าจะอย่างนั้นครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเนื้อเรื่องเรื่องย่ออะไรก็ไม่มีอะไรเลย ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เพไป โอเคมาถึง เราอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับมีแสงส่องผ่านมาโคตรมืดเลยวะ ภาพเป็นมุมมองเหมือนเรามองจากกล้องอะไรสักอย่างอะ ไปดิ ตุ้งแช่กูอีกวะเนี่ยไม่เอานะ ไม่เหมือนเกมก่อนหน้านั้นนะทางแม่งคล้ายๆกันเลย เหี้ยเสียวๆว่ะเพื่อนๆโอ้ย ชุดอะไรอะปืนไม่มี ปืนอยู่ไหนอะ ชุด เราไม่มีปืนอ่ะไอ้เหี้ยมืดเกินเพื่อนกูมืด เดี๋ยวปืนเราอยู่ไหนอ่ะ หรือผมลืมหยิบปืนมาวะมันบอกให้ยิงประตูเดี๋ยวก่อนดูห้องเก่าดิผมลืมหยิบปืนป่าวะปืนอยู่ไหนปืนเลขอะไรมันต้องไปเอาปืนจากตรงไหนป่าวะนี่มีแสงไฟตรงห้องนี้ ดูดิ คืออะไร คืออะไร ไฟส่องอะไร ลูกกรงอะไรอ่ะ โอ้ห้องนี้เข้าได้ครับ กด E อ้าว คืออะไร เฮ้ย นั่นมันคนหรืออะไรไม่ใช่สีพ่นกำแพงและปืนกูอยู่ไหน บอกให้กูยิงตรงนั้น ปืนก็ไม่ให้กู ชุด ตรงนี้ไม่ได้ปืนไม่มี มันเชื่อมกันนี่หว่า ไปไหนต่อวะ หมุนว่าวเหรอ หมุนแล้วยังไง มีอะไรเกิดขึ้นไหม โอเค ตรงไหนเปิดห้องนี้นี่ไงปืนเพื่อนๆ ปืนมีปืนแล้วอุ่นใจหรือ จะ เกิดเรื่องหรือเปล่า ได้แล้วครับ สปริงฟิล เนี่ยมีแรงด้วยว่ะเอาแล้วไงกู มีปืนแล้วกูกลัวมากขึ้นกว่าเดิมอีกแม่งกลัวตัวบ้าบอมจะโผล่มาดิ มีกระสุนไหมเนี่ย โอ้โหชิบหายด้วยมี reload มีอะไรด้วย ชุด เอาแล้วครับผมเพื่อนๆความน่ากลัวมันจะเริ่มจากนี้ขอเวลาทำใจแป๊บหนึ่ง ไป ไหนมึงไงวะมาดิ close ปิดไว้เปิดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูขวาอะไรวะเนี่ย ประตูขวาอะไรวะเนี่ย ประตูขวามีอะไรวะเนี่ย โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วกูเหมือนจะได้คออักเสบตั้งแต่เนิ่นๆแล้ววะ โอ้ อย่านะมึง ซ้ายขวามีไหม ขวามืดมากไปข้างหน้าแล้วกัน เน้นสว่างสว่างก่อน โอ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย ห้องมีเก้าอี้มีโซ่อยู่ เปิดไม่ได้ปิด ล็อก นี่ซองนี้เปล่าวะ ซองนี้เปล่าวะ ซองนี้ป่ะเพื่อนๆนั่นไง เฮ้ยเฮ้ย ตู้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มาแล้วเพลงแม่งบิ้วแล้ว มีอะไรปะเนี่ยตู้เนี้ยทำไมมือเราเปื้อนเลือดวะโอ้ย อย่านะมึงกูยิงนะโอ้ ไม่ไหววะ บรรยากาศแม่งเล้าหรือมาก กูยิงนะเว้ย เชี่ยทางมีทางลงโคตรมืดเลยน่าจะไปทางนี้วะ อะไรข้างหน้าวะ มองไม่รู้เรื่องเลย ข้างหน้ามีอะไรวะ เป็นท่อเฉยไม่มีอะไร อย่านะมึง เอ๊ะ มีไหม หยุด นี่เจ้าที่ตำรวจ เฮ้ยเฮีย โอ้ยห่าตกใจหุ่น เจ้าที่ตำรวจ อย่าขยับ กูบอกใครวะเนี่ย เห็นมีใครเลย นี่ผมเข้ามาในห้องไหนวะเนี่ยมัน งงทางแล้ววะ ไฟแล้วเก็บไฟไฟฉาย อ๋อต้องเก็บไฟฉาย เวรกรรม โอ้พอกูหยิบไฟฉายมาทีแม่งมืดเลยไอ้เหี้ย คือเราต้องไปทางที่มันมืดๆแน่เลยเนี่ย เก็บไฟฉายมาแล้วเนี่ย มา ส่องก่อนเลยดูเลย อย่านะมึง กูยิงนะ อย่านะมึง ไอ้เหี้ยตัวอะไรกรีดวะ โอ้ขี้แทบลาดกู แม่ง ลงไปใช่ไหม เอาแล้วเกม โหลดฉากแล้ว ค้างไปแป๊บนึงเอาแล้วกูว่าเจอแน่ ใต้เนี้ย ต้องมีอ่ะเพื่อนๆ saving แล้วกู ปิด มันต้องอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนๆ ต้องมีตัวว่ะ วิ่งได้นะ this way ทางนี้ ใช่เหรอ อ๋อ เป็นรูมันเป็นกรงต้องเปิดสองอัน อันหนึ่งอยู่หน้าบอมบ้ามีตัวว่ะ ชูด ดูก่อน ให้เรียบร้อยก่อน เผื่อมีตัวอะไร นั่งได้ไหมหมอบได้ไหมไม่ได้ตรงนั้นไปไม่ได้ เข้าไปในห้องนี้แล้วแหละ ยิงมา รีโหลดรอเลยเฮีย ต้องมีอ่ะ ต้องมีตัวแน่เพื่อนๆเชื่อผม ไอ้เฮียเนี่ย มันต้องมีอ่ะ ขอเช็คตรงนี้ก่อนเปิดได้ไหมไม่ได้โค้ต้องไปทางนี้แล้วแหละ อย่านะมึง โอ้ยโอ้ย เราเลาะริมดีกว่า ริมน่าจะปลอดภัยกว่า ค่อยๆไป เฮ้ยเฮ้ย ยินเสียงน้ำนั่นไงอ้า อ้า เฮ้ยขนลุกเลยกู ตัวเหี้ยเลยวะ กุญแจแล้ว อย่านะมึงฟังเสียงมันดีๆเพื่อนๆ เสียงมันเหมือนกรี๊ดๆอ่ะ ยิงล่วงไปแล้วหนึ่งครับมึงคือใครเดี๋ยวก่อน มึงคือใครเนี่ย คนบ้าเหรอถือไม้โหตัวแม่งเหลืองเลยอะ ถือไม้กระบองอะ ต้องมีอีกเพื่อนๆใจเย็น ค่อยๆค่อยๆเราโดนทีเดียวเราตายเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเช็คข้างนอกก่อนเผื่อแม่งดักหลัง อะไรยังไงไม่มีนะ เปิดห้องนี้ป่ะเนี่ย ใช่ด้วย this way ไปให้มันได้ไปทางขวาครับ โอ้โห โอ้ ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายดิครับ ฟังเสียงน้ำจ๋อมแจ๋ม ติดกำแพงไว้หลังติดกำแพงไว้ จะได้ปลอดภัย ไป โอ้โหทางแยกว่ะ ขวาตัน หันหลังเข้ากำแพงก่อน โอเคตรงนี้มันน่าจะไม่มานี่แหละประตูนี่แหละ เปิดมา เปิดได้ไหม โอเค เฮ้ย ตกใจหน้ากากมากกว่าตัวจริงอีก เวรกรรมผมว่าแม่งผมหมุนปุ๊บมีเรื่องแน่เชื่อดิ คอยดูเลย มา มาเปิดรั้วทั้งสองแล้วนะน่าจะไปได้แล้ว เชี่ย วิ่งมาทางไหน ทางไหน เฮ้ย ขนลุกว่ะ อุ้ย แดงเถือกเลยว่ะ เพื่อนๆ อ้าว ประตูเปิดแล้วนี่ไง เฮ้ยเสียงมันอยู่ซ้าย เนี่ย ไปไหนก่อนดีไปขวาดูดิมีอะไรปะ ห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะมี เช็คก่อน มีห้องมีไฟแดงแต่ไม่รู้มีอะไรไม่มีอะไรเลย ไปต่อ เชี่ยระแวงว่ะ เสียงแม่งอยู่แถวเนี้ย ผมว่าตรงนี้ต้องมีเยอะ เพื่อดิ เนี่ยเสียงมันใกล้มากเพื่อน เสียง เฮ้ยอะไรอะไร อะไรตัวเหี้ยอะไรวะ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยลูกหมดเพื่อน ไอ้เหี้ยทางตันด้วยโอ้ ตาย เหี้ยโดนดักหน้าดักหลังเลยอู้ยากว่ะตรงนี้ยากเพื่อนเจอบอส เอาใหม่เลย ดีๆแล้วมา รอบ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 ไอ้เหี้ยลูกหมดลูกหมด เสียงแม่งโคตรหลอนเลยเพื่อนๆตาย หมดยัง โอ้ ผ่านเลยเพื่อนๆ โอ้ โห กี่รอบวะเนี่ย3 รอบมั้งเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ตายรัวเลยว่ะ หมุนตรงนี้ โอ้แม่งเจอตัวใหญ่2ตัวตัวเล็กอีก1ตัว แล้วไม่ใช่ยิงแป๊บเดียวตายนะยิงหลายรอบด้วยกว่าจะตายอ่ะ โอ้ยังอึด ไม่ใช่กูเจออะไรอีกเนี่ย ทางไหนอีกเนี่ยงงแล้วอ่ะ เอาเรามาจากทางนี้ โอ้แป๊บนึงผมงงว่ะ เนี่ยประตูตรงนี้เปิดแล้ว ตรงเข้าไป เจออะไรอยู่เฮ้ย แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ว้า เฮ้ยไอเวนไอเวนเวนมึงตาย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  ตาย ตาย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  ไอ้เหี้ยไม่ตายด้วยแม่งแดนด้วยเพื่อนๆแม่งแดนแดนหลบกระสุน คือจัด ก็คืออะไรวะ คือ เหี้ย มันคืออะไรวะ Easter egg เหรอ คล้ายๆกับไอตัวที่เกมที่ผมเล่นไปเลยมันชื่ออะไรอะไอเกม Wrong Floor ที่ขึ้นลิฟต์ผิดชั้นนะลงไปใต้ดินก็จะเจอไอตัวคล้ายๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ผู้สร้างเดียวกันหรือเปล่าตัวมันคล้ายมากเลยโอเคผมว่าน่าจะจบแล้วแหละครับเป็นเกม Shooting Horror ที่ถามว่าน่ากลัวไหมผมว่าน่ากลัวมากนะแล้วภาพแบบโคตรสวยอะทำดีมากเลยแล้วแบบมุมกล้องปืนอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเหมือนเกมแบบยุทธวิธีเกมทหารสมัยใหม่เลยอะที่มุมกล้องมันจะเหมือนจริงอะโดยรวมก็สนุกครับสนุกน่ากลัวเลยก็จบแล้วครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบดูแล้วโอเคก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้เพื่อนๆของเพื่อนดูได้นะครับผมสำหรับใครที่ดูแล้วสนุกอยากเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปก็กดติดตามไว้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิปใหม่ๆไปเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับและผมก็มีเพจ Facebook นะครับเอาไว้ให้ติดตามข่าวสารหรือพูดคุยกันได้นะครับทักมาในเพจ Facebook ได้แล้วก็มี TikTok เอาไว้ตัดลงบางช่วงนะครับถ้าใครอยากเสพเนื้อเรื่องเต็มๆโดยไม่สปอยก็มาดู YouTube ก่อนแล้วค่อยไปดูเอาสนุกอีกทีใน TikTok นะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เอาละครับผมเพื่อนๆความน่ากลัวมันจะเริ่มจากนี้ขอเวลาทำใจแป๊บหนึ่ง ไป